ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมเองนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมเอ่อ Silent Hill นะครับเออรีดุกรีดักรีอะไรไม่รู้แหละ โอเคเราไปเล่นกันเลยดีกว่าเราจะแปลกติ้ง เอออันนี้แหละอันนี้แหละ โอเคพอจะด่านที่เราจะมาเล่นจะต้องเป็นด่านที่คนเยอะนะนี่ด่านนี้เลย แล้วเพื่อเพื่อความปลอดภัยตอนกลางคืนไปด้วยนะ ทุกคนก็รู้ว่าตอนกลางคืนมันค่อนข้างที่จะน่ากลัว scary spooky พอสมควรเลยนะ เด็กดูไม่ได้ห้ามดู โอ เอ็ม จี คำเตือนสุดน่ากลัว โอ เอ็ม จี อีโมจิเลือดอีโมจิ Skibidi Toilet What the hell โอเคปะ ถือ โอเค สิ่งที่ผมเอามาก็คือเครื่องเรดาร์เพื่อเช็คนะว่า ตอนนี้มันเรดาร์ของ คัพเค้กหรือเอ่อ สิ่งนี้อะไรวะ อ๋อ อ๋อ แล้วก็อยู่มีอันนี้นะ มีอะไรด้วย อ๋อเจอละ ลองคิดนะ ถ้าเกมนี้มีเอ่อเครื่องสแกนพวกผีหลอกวิญญาณนะ ผีหลอกวิญญาณหลอนมันจะเป็นยังไงนะ โอเค รู้สึกว่าตอนนี้ผีจะค่อนข้างจะน้อยอะนะ น้อยแล้วก็อยู่ในระดับที่นิ่งอยู่ คือผมอยากใช้ให้มันหมดเลยนะ เดี๋ยวลองดูก่อน ถ้าผมวางไว้อย่างนี้ โอ๊ย โอ๊ย ใครตามผมเนี่ย โอ้ คุณ คุณสกิบิดี้ดิสเตอร์ ผมกำลัง ผมกำลังเตรียมตัวอยู่เลย มีคนตามพวกวะ เนี่ย เสียงผมได้ยินเสียงคนตาย เหลือน้อย เหลือน้อย What the hell man โอเคเราเปิดแสงว่าลาแสงอ่ะ อ่าแสงจ้ะ โอเคเราเก็บได้เจ็ดอันแล้วนะ ซึ่ง ตอนนี้ผมจะไม่เอาอันนี้ไป มองไม่เห็นหาเลย ผมจะเอา สิ่งนี้ไป มันน่าจะช่วยผมมองเห็นนะ ซึ่งไอสิ่งนี้มันเอาไว้สตันครับ มันสามารถสตันพวกผีหลอกวิญญาณหลอนได้ อุ้ย สว่างชิบหายเลย เชี่ยโคตรสว่างเนี่ย ให้ผมว่าเราปิดแสงดีกว่า อืม อืม คมชัดเลยมึง อ๋อ นึกว่ามันเน็ตกาก ตรงนี้ไม่มีใครเปิดเลย เฮ้ Let's go Let's go to get the Skibidi for real love the video เออฮะ โอเคเฮ้ย ผมเจอของดี ของดีจากร้านอาหารเลย ไม่อร่อย What the Is that raw? เฮียอะไรเนี่ย What the fuck is that? มันคืออะไรแล้วทำไมผมต้องไปวิ่งอยู่ตรงนั้นด้วย โอเคโอเคเราเอาด่านนี้ มันต้องอย่างนี้สิ ต้องเป็นด่านนี้สิ ด่านนี้แหละฉันชอบ มืดมืด อืม สิ่งแรกที่มาคือความอาย เหี้ยอะไรวะ พี่ชายคิดว่าตัวเองคือไลออนคิง โอเคโอเคเราต้องเข้าไปฝั่งนี้ ภารกิจของเราในวันนี้ไม่รู้เคยพูดไปหรือยังนะ คือเราจะต้องเอ่อ หาหา Krabby Custard ให้ครบหนึ่งแมตช์ เออสองแมตช์หรือหนึ่งแมตช์ก็ได้ แล้วก็เราก็จะชั่วโมงที่ผมบอกเลย ชั่วโมงนึงเป็นการ เก็บเสียง เสียงเหี้ยอะไรวะ เอ้ยไอ้ yo what the fuck nigga nigga you nigga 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 แค่เครื่องเชียร์ nigga นั่นแหละ เต็มตา เสียงสองคงแครกแครก คลิป คำคมปรัชญา ตกใจหมดเลยสัตว์เลย ตกใจหมดเลย โอเคมาต่อทุกคน ผมไม่ได้บ้าผมไม่ได้เป็นอะไรทั้งนั้นผมคนดีมีน้ำใจชอบช่วยเหลือคนอื่นชอบชัก โอเคโอเค เย่ จุดจุด เตรียมตูดของคุณให้พร้อม มาดิลอง กูมีไฟขยี้ตูดอยู่ เดี๋ยวมึงก็เจอกู โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยสกิบิดี้ลิสเลอร์ ฟอร์มน้ำแท็กซ์ กูบอกแล้วกูบอกแล้ว มึงเอากูมึงเจอกับกู มึงมา จัดสตาร์ชิดิ แกแกไม่รอดแน่ แกต้องเจอชัดชูกับ โฟร์ เค เอช ดี ครบชัดสามร้อยหกสิบองศา แกแกไม่รอดแน่ เฮ้ยยี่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  ฉันไปละเจอกัน ไอ้พวกเวรเออ ไม่ตามตามกันมาก็ไม่บอกอู้เต็มเต็มมือเลยมันล่อไปห้าสิบเลือดห้าสิบหน่วย มันล่อห้าสิบหน่วยเลยมันเอาละมันเอาละมันเอาห้าสิบหน่วยกู มันเอาเลย มันมันล่อมาห้าสิบหน่วยดิมันล่อห้าสิบหน่วยดิ เฮ้ย มันมันล่อมันเอาเลยมันมันเอาผมห้าสิบหน่วยมันเอาผมห้าสิบหน่วย แต่อีกรอบนึงกูตาย เกมที่เลือดไม่เพิ่ม ผมแม่ง แม่งเฮ้ยผมเกลียดใบไม้เกมนี้สุดๆเลย แม้คุณจะถูกหรือไม่ถูกแต่ถ้าคุณไปโดนเอ่อ โฟร์วอลของมันคือมันจะสตันอะนะ ไม่ตัวมึงอะไรจะติดสตัน แล้วคือด่านนี้ไม่โคตรน่ากลัว กูกู ไอ้สัตว์ อยู่ไหนวะไอ้เหี้ยคือมันไม่ได้น่ากลัวเพราะว่าจะมีผีออกมาแต่กูกลัวว่ามันจะมีนี่เว้ยไอ้ตัวเซซอรี่มันมา jump scare กูเว้ยไอ้สัตว์ สะดุ้ง แต่กูไม่กลัวหรอกมึงเดี๋ยวมึงเจอกูพัมเลยซิกแบ็ค As on the park เลยโคตรเบียวเลย แม่ เออ ข้าเกลียดท่าน ข้าเกลียดท่าน
เดี๋ยว สมมติว่าฉันจะโทรบอก
โอเคเอาล่ะเราจะเอ่อรีบหาเสร็จเพราะผมรู้นะว่าคนดูขี้เกียจดูเอาเป็นว่าคลิปนี้มันจะจบภายในยี่สิบนาทีแล้วกันนะหรือเท่าไหร่ก็ไม่รู้ไม่ทราบเหมือนกัน
หลังเจ็ดโมงนี่แหละ ไม่ใช่ก็นึกว่า
โอเค
บางคนก็เลิกบ่ายโมงครึ่ง
จึ๊บจึ๊บกูหลบกูหลบแบบ
ของคุณวันนี้ก็บ่ายโมงครึ่ง
เฮียน้ำแข็งมันโคตรโกงเลย มันสโลสโลทุกคนภายในหนึ่งวินาที ไม่ใช่น้ำแข็ง
เกิดทำอะไรนิดหน่อย เดี๋ยวยกขึ้นมาใส่ตรงเฉยๆไม่ใช่ว่าอะไรนะแกะอะไรจะทะเล
โอเคนั่นแหละนะ แล้วไม่ต้องถามเลยว่าทำไมผมถึงเป็นคนปัญญาอ่อนนะ
มันจะทำอะไรนะ
เฮ้ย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  มันขึ้นมามันขึ้นมาดิ ขึ้นมาขึ้นมา
ไม่ได้ยินเสียง
ขึ้นมาสิ โอ้ ข้าอยู่ที่สูงกว่าเจ้า เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ ช่วยตกสกิบิดี้ดอบดอบ yes yes
ผมว่าเดี๋ยวก็โทรบอกกันวะ
คือปิดไฟมันก็ไม่ได้ช่วยหรอกนะเพราะว่า
ก็ต้องออกเก้าโมงไม่ใช่เหรอ
ไอ้พวกนี้แม่งมองแบบสามร้อยหกสิบองศา
แค่แค่แป๊บเดียวนั่นเหรอ
กูพูดอะไรของกูวะ แม่งเนี่ย ยังนำไป ที่เราเซเต็กมาหัวทีอับเนื้อโซอาโซ เฮ้ย อะไรของมันวะล่ะ ข้าอยู่ที่สูง ข้าเกลียดท่าน เยอะ นั่นแหละ สิ่งที่เราต้องการ ข้าวก้าวข้ามขีดจำกัด เยี่ย เฮ้ยมันขึ้นกันไปได้ไงอ่ะขึ้นด้วย
เอาเอาแป๊บเดียวนั่นเหรอ
ขึ้นไม่ได้
เอา
เฮียกูอยู่ที่สูงไอ้สัส I am high ground bro high ground ที่สูงสูงสุด สูงสุดไอ้เฮียกูอยู่ที่สูงไอ้น้อง ไอ้เฮียกูรู้ ว่าโอเค คือที่อยู่ในระยะของอาณาเขตของฉันจะทำการเดินช้าลง และทำการเออเดินไม่ได้เอาเป็นว่าคลิปนี้มาเขียนแล้วกันนะ เอ้ยเออขึ้นมาดิโอ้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 เฮ้ยกาว เฮ้ย
มันอยู่ทางไหนของมัน
อย่างน้อยมันก็อยู่ที่สูงไหม อีกแล้วมันเอาอีกแล้วเล่นอีกแล้ว มันมันแง่ สัตว์กูตกใจหมดเลยตัวขาวเหมือนกันเนี่ย คือเสียงนี่คือเสียง มันมองไม่เห็นเลยสัตว์ ใช่
เออก็ไม่ให้พ่อก็ไม่รู้
เฮ้ยมีคนมองไม่เห็นกูว่ะ สัตว์นี่กูว่ากูว่าพวกกูพักพอนะ ย่อซ่าไง สัตว์มันขึ้นมาไม่ได้นี่ขึ้นมาได้กูให้ตบเอง ถึงขึ้นมาได้ผมก็ไม่ให้ตบหรอกนะพวกนี้ พวกมึงเห็นไหมหัวผมเป็นไข่ เขาเจ็บไหมเขาเจ็บไหม ปวดอ้วนเลยตัวมึง เกินมาเด็ก เสียงอะไรวะ ได้ยินไหม โอเคมันยังอยู่สองคน แต่ที่รู้คือใครวะ มันสตันมึงได้ที่มึงขึ้นมา มันแค่สตาร์ท กูกับมันกูก็วิ่งไม่ได้ อย่างน้อยไอ้พวกที่ใจที่พอ แล้วก็ เอาไป เอาสิ มันยอดจังเลยแล้วมันก็เปิดสกิล
ที่บอกที่หลัง ก็ใส่ยานอกใส่ยานอกโอ้ เออ
ตัวที่สี่
ที่บอก
มีหาอะไรอีก หยุดร้องดิสกิลมันจะไวไปไหน ขึ้นมาดิเพื่อน เนี่ยเนี่ยฝั่งเนี้ยตรง ตรงเนี้ยเพื่อนตรงเนี้ย อ่ะลงมานะ นี่ไง เพื่อนตรงนี้ อย่าเพื่อนตรงนี้ตรงนี้ มามานี่ เพื่อนมานี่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 ก่อน ไอ้สัสไปก่อน
สองร้อยลิตร
สัตว์ไอ้ไม่โดน โนเพื่อนโอ้
ก็ใส่มาเกียร์เมื่อวาน
ไอ้ไอ้กิฟโชว์คือนอนได้ยันก็โซไอ้โชว์โชว์โชว์ <laughs> เจ้าน่ะยังไม่มีความสามารถเกินไปที่จะกำจัดข้าได้ เฮ้ย สัตว์ ทำไมนี้มันขึ้นไม่ได้วะ
สิบหก
เฮ้ย
ร้อยหกสิบลิตร
ไม่นะ จุดสูงสุดของกู ไม่ไฮกราว โอเคโอเคขึ้นเลยขึ้นเลย ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ กูต้องลอง นี่ไงตรงนี้แหละ สัตว์ถ้าขึ้นที่กูตายไปแล้วเว้ย
ไม่ใช่ใช้น้ำกี่อันสองอันแค่นั้นนะ สองอันไม่ไม่นู่นนะ ว้าคือน้อย เออ
สัตว์ทำไมมันขึ้นไม่ได้อ่ะ รอบนี้มันขึ้นไม่ได้ทำไมมันบั๊กอะไร
ยกสูง
บั๊กอะไรกัน ไม่นะไฮเกาคูจุดสูงสุด
ต้องต่ำเนาะเออก็ปิว
โอเคช่างมัน จุดนี้ก็ได้นะ ไม่ไฮเกาละ จุดจุดต่ำสุด
น้อยเดียว
ไฮเก นี่ นี่ตรงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เออนี่ไงขึ้นได้แล้ว
เออลงไป
สัตว์เอ้ยมันมันโลเลยโล ผมต้องไปแก้แค้นมัน
น้ำมันมันล่มไหมล่ะ
เดี๋ยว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  เดี๋ยวนะเนี่ยถ้าเราไม่ผ่าน ตรงจอมันจะเปลี่ยนด่านเว้ย แล้วนั่นก็คือสิ่งที่ผมได้สังเกตมาเป็นที อาเชียเวสตา นั่นแหละคือคำที่ผมจะบอก เฮ้เฮ้แค้นกูดิ จับดิ
ต้นยาง
จับกูดิ มึงจับกู แค้นกูดิ มึงมานี่มึงแค้นกูเหรอมึงแค้นกูมานี่ มานี่แค้นกู มึงแค้นกูเหรอ มึงแค้นกูเหรอ มานี่ดิ เอ๊ะ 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 มึง เอาดิเฮ้เฮ้ บอกเลยกูไม่ตีกับจังมึงหรอก มึงจะเฮ้ ผมบอกเลย รอบนี้มันจะไม่มีทางได้ฆ่าผมไอ้ ผีเยติ อี อะไรเพื่อนระวังนะมันอาจจะเอ๊ะ อืม โอ้ยเพื่อนเราไปสู่สุคติแล้วเโอ้มันอยู่จุดสุดๆได้ไง แก แกอยู่จุดสุดๆได้ไง แกไม่ใช่ไฮคลาสสักหน่อยนี่ สิ ลงมาลงมาจากอาราคินฉันเดี๋ยวนี้ แก แก อาราคิน วันนี้ข้าจะ กูกลัว yes มันหลอกมันหลอกกู มันหลอกกู รอด้วยคน มันหลอกกูเลือดกูเหลือครึ่งแล้ว เฮ้ยเป็นไปได้ไง โจมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมันหายตัวมันหายตัว อ๋อไม่ได้หายตัวมันก็อยู่ตรงนี้ แก ตัดลงไปไหนหาย มัน ไม่ ไอ้ไอ้ บอกแล้ว ไอ้เวน ใหญ่กูกำลังแอคอยู่เลย เฮ้ยแต่เกมนี้สนุกนะทำมันเล่นสิ เออสนุก เราไปหา ไอ้ตัวเขียวๆที่มันฆ่าเราเมื่อกี้แล้วพอเรามามันเล่นดีกว่า มานี่ ผมรออยู่ ผมจะได้ดูทิกมัน มันนี่ มันไม่มีแล้วไหมแน่จริงสอง แล้ว ชิด ชิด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  ชิดชิด ชิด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  มึงอีกแล้วตัวที่ผมไม่ชอบที่สุดเว้ยมันคือไอ้ตัว มันคือไอ้ตัวเหี้ยนี่ผมเกลียดมันที่สุดเว้ยไอ้ ไอ้ตัวที่มันเป็นเขียวๆแล้วมันมาจากในแอนอะ สิ เจ้ากล้าอยู่จุดสุดข้าได้ไง หายกาวข้าคือจุดสุดของโลกใบนี้ ว่าโคตรเบียวเลยก็คลิปนี้ก็ ไปละบ๊ายบายเพราะว่าคลิปนี้ผมไม่ตัดแล้วก็อีกอย่างหนึงผมน่าจะเบียวจัดเลยผมได้มาเองนะ โอเคเพราะฉะนั้นเจอกันแล้วกันนะสำหรับคลิปหน้าบ๊ายบายครับเจอกันจะทำอีก เมื่อกี้อะไรจะปิดคลิปเลยโลดไอ้เหี้ยเขียวตีตายเหี้ยเดี๋ยวกูไปแก้แค้นกันเจอกันนะทุกคน